สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เมีย มาบอกกิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมเป็น ROV Summer เหมือนเป็นเทศกาล Pro League นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นานมากนะคะ คือเราได้มีโอกาสทำคลิปไปประมาณช่วงเดือนที่แล้วนะคะ ซึ่งเราคิดว่ากิจกรรมนี้มันจะอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างนี้ คือกิจกรรมนี้นานมากนะคะ จนกว่าน่าจะแบบการแข่งขัน RoV Pro League นี้จบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกติกากิจกรรมกันนะคะ เราจะนี่นะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะคะ ลิงก์เนี่ยนะคะ Pro League Summer นะคะ 2022 นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะคะ เพื่อเป็นการ กดคลิกเข้าไปง่ายๆนะคะ กดเลือกกิจกรรมที่ต้องการทำนะคะ โดยแบ่งเป็นภารกิจรายวันแล้วก็ภารกิจพิเศษ และคะแนนพิเศษนะคะ สว่างรับชมการถ่ายทอดสดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานี่นะคะ ล็อกอินเข้าเกมนะคะ กดเข้าเกม ROV ผ่านเว็บไซต์กิจกรรมจะได้รับ 10 นะคะ จำกัดได้รับคะแนนเพียง 1 ครั้งต่อวัน เล่นเกม 1 เกม ROV หมวดใดก็ได้นะคะ จะได้รับ 10 นะคะ จำกัดการได้รับคะแนนเพียง 1 ครั้งต่อวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจพิเศษนะคะ แชร์เว็บไซต์ลง Facebook จะได้รับ 300 คะแนน ได้รับเพียง 1 ครั้งนะคะ ผู้ใช้งานเว็บไซต์ครั้งแรกก็จะได้รับคะแนนพิเศษเป็น 300 คะแนนนะคะ รับชมการแข่งขันย้อนหลังนะคะ ทุกๆ 5 นาทีจะได้รับ 10 คะแนนนะคะ สูงสุด 10 นาทีต่อวันนะคะ หากหยุดก็จะหยุดเกิน 30 วิก็ได้รับใหม่นะคะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ก็ตอบถูกก็ได้รับไป 100 คะแนนนะคะ รายละเอียดของรางวัลนะคะ ก็จะมีนี่นะคะคัมภีร์ทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ ตาลเชิญกับโปรไฟล์นะคะ มูลค่า 7 บาท <laughs> แล้วก็กิจกรรมสะสมนะคะ ตาลเชิญอิโมจิ 7 วันนะคะ แล้วมีอะไรอีกเนี่ย บัตรเปลี่ยนชื่อนะคะ บัตรเปลี่ยนชื่อแล้วมี ตาลเชิญท่าเต้นพิเศษนะคะ สะสมครบ 2,500 นะคะ จะได้รับตาอัญเชิญสกินนะคะ เป็น ROV Summer นะคะ Limited มูลค่า 222 บาท เอ้ย 202 บาท สามารถกดรับได้ที่หน้าเว็บไซต์ด้วยของรางวัลจะถูกส่งเข้ากล่องจดหมายภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ ซึ่ง เขาก็ไม่ได้บอกนะคะว่าจะเป็นกิจกรรมสกินอะไรนะคะ แต่เป็น น่าจะเป็นสกินที่ทางนักแข่งอ่ะเขาใช้เล่นกันหรือเปล่า แล้วก็เป็นกิจกรรม แล้วก็เป็นสกิน limited นะคะ เราก็ไม่รู้ว่า จะเป็น limited สีส้มหรือว่าเป็น limited สีเขียวนะคะ โอเคค่ะเราเดี๋ยวเรา
สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ เราได้ทำการดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ และตรงนี้ก็จะมีกล่องของขวัญมาให้เราเลือกรับอย่างนี้นะคะตรงนี้นะ นี่อันนี้จะเป็นชื่อในเกม ROV แล้วนะคะ เจอแต่ควายนะคะ เดี๋ยวเราทำการกดคลิกกดรับไปตรงนี้นะคะ นี่เราก็จะได้รับ 300 เราก็จะได้รับมาอีก 10 คะแนนนะคะ เป็น 310 คะแนนนี่ และตรงด้านข้างนี้นะคะ กดคลิกให้ตอบคำถามกับเลือกรับรางวัลกันนะคะนี่ แต่รอบที่แล้วเขาบอกนะ ว่าแจก skin อันนี้นะคะ เหมือนแจก skin เป็นตัว ลิเลียน่านะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันมันนานแล้วอะ คลิกตรงนี้นะคะ เพื่อตอบคำถามนะคะแล้วก็คำถามเวลานี้หมดไปแล้วนะคะ น่าจะตอบได้เฉพาะตอนที่เขาจัดแข่งโปรลีกนะคะ จริง น่าจะตอบได้แค่แบบตอนเขาจัดแข่งโปรลีก แต่นี้มันเลยมาแล้วไง แล้วก็มาตอบวันนี้ก็ได้นะคะ สะสมไปเรื่อยๆได้แน่นอนนะคะ ตาอัญเชิญ limited นะคะ สายฟรีแบบเราๆนะคะ เดี๋ยวเราขอดูอันดับดีกว่าว่าใครได้กี่คะแนนแล้วบ้าง โอ้คนนี้ได้อะไรอะ 4,200 คะแนนโหดมากนะคะ โอ้ย โอ้โห 4,000 คะแนนอัพกันทั้งนั้นเลยอะ โอ้โหทำไมได้คะแนนเยอะกันจัง เราไม่ค่อยมากลับเข้ามาเล่นแน่นอนเลย แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ ROV นะคะเนี่ย ภารกิจนะคะ ตรงนี้นะ มีภารกิจรายวัน แล้วก็แชร์เว็บไซต์เลยไม่ได้แชร์อะไรเลยนะคะ เอ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อ๋อ กิจกรรมแชร์เว็บไซต์นะคะ เราสามารถ แชร์ได้ที่ Facebook ส่วนตัวเราเลยนะคะ เราก็กดคลิกตรงนี้นะคะ คำว่าแชร์เว็บไซต์เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมา หน้าแชร์เว็บไซต์นะคะ ทุกคนจะไม่เห็นหน้านี้นะคะ เพราะว่า กิจกรรม OBZ นะคะ ไม่อันนี้นะคะ ไม่อันนี้นะ แบบมันไม่ถ่ายอันนี้นะมันถ่ายเฉพาะหน้าที่เรากำหนด นี่นะคะ เราแชร์ใน Facebook ไปแล้ว เราก็จะได้รับ 300 คะแนน เฮ้ย เอาดี ตอนนี้ 600 แล้วนะคะ เราก็รับ กดรับคัมภีร์ทั่วไปไปนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องมาเก็บคะแนนไว้ละ เราต้องได้ skin นี้นะคะ หรือว่าใครไปแลกเราได้ skin อะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดู skin คร่าวๆกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็น skin อะไรนะคะ เป็นการคาดคะเนนะคะ นี่นะคะ อ้างอิงจากทาง ROV เขาบอกนะคะ ว่าจะได้รับเป็น skin limited นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะ limited สีส้มหรือว่าสีอะไรนะคะ นี่ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นตัวเทล มีตัวทูเรนนะคะ นี่ก็เทลเหมือนกัน นี่เป็น limited สีอะไรเนี่ย สีส้มนะคะ โอเคค่ะ นอนสมองเบลอนะคะ แล้วมีนี่นะคะ อันนี้ก็ limited มีเอเลนดอร์ มี เอเลนดอร์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ limited เอนโซนะคะ น่าจะเป็นรูลับ อันนี้ก็ limited อันนี้เป็น limited สีม่วง อันนี้ก็เป็น limited สีส้มนะคะ โอ้ยมีน้องซิปด้วย กระซิบนะคะว่าเร็วๆนี้ก็มี skin ฟรีแจกอีกแน่นอนนะคะ นี่ก็เป็น limited ตัวอะไรเนี่ย อิชานะคะ กับตัวนี้ อันนี้ตัวชื่ออ่านว่าอะไรนะคะ เซเพรานะคะ นี่ อันนี้ก็ อิชาเซเปรามี limited ฟอเรนด้วยนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าฟอเรนเนี่ยเขาจะแจกไหม เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเป็นแบบคาดคะเนน่าจะเป็นแบบ skin ที่ทางนักแข่งเขาเล่นกันนะคะ น่าจะเป็นแบบสุ่มๆมานะ ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับสายฟรีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เราขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปของเราต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ